ชัยฏอน ชัยฏอน ที่วันนี้จะมากำกับพวกเราว่าทุกวันเราเคยนึกถึงมันบ้างไหม เรื่องของชัยตันที่พวกเราเพี้ยนเสียงมาจากภาษาอาหรับเนี่ย เราบอกชัยตันก็คือชัยฏอน มารผจญ ที่มันเป็นมารที่จะขัดขวางชีวิตเราทำอย่างไรก็ได้ให้เราหลงทางเราไม่ได้ขึ้นสวรรค์แม้แต่คนเดียว นั่นคืองานหลักที่จะทำให้เราลืมอัลลอฮ์ไปเลย ลืมศาสนาไปเลย ชัยฏอนนี่เป็นศัตรูกับเราตั้งแต่วันที่เราเนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้ว ท่านนบีอาดัมกับพระนางฮาวะอยู่บนสวรรค์ที่ถูกลวงลงมา เพราะด้วยความรู้สึกเกลียด ความรู้สึกไม่หวังดีไม่ชอบ กับบรรพชนบรรพบุรุษของเราตั้งแต่บนสวรรค์ ที่อัลลอฮฺตะอาลากำกับให้ชัยฏอนรวมทั้งมลาอิกัตทั้งหมดทำการสุญูดต่อนบีอาดัม เพราะถูกพิชิตพ่ายแพ้ในเรื่องของความเก่งกาจในความรู้ ครั้นเมื่ออัลลอฮ์ต้องการสร้างมนุษย์มาอย่างพวกเราทุกคนเนี่ย มลาอิกัตบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะไปสร้างมาทำไมมีพวกเราก็พอแล้ว มีพวกเราก็พอแล้วเรื่องอะไรจะไปสร้างมลาอิกัตขึ้นมาอีกอ่าไปสร้างมนุษย์ขึ้นมาอีก อัลลอฮ์บอกว่าอินนีอะละมุมาลาตะละมูน เอานะ ข้ารู้ดีในสิ่งที่พวกแกไม่รู้กันละกัน วะอัลละมะอาดัมัลอัสมาอะกุลละฮาซุมมะอะรอดะฮุมอะลัลมะลาอิกะติฟะกอละอัมบิอูนีบิอัสมาอิฮาอุลาอินกุนตุมซอดิกีน เวลาอัลลอฮ์สร้างอาดัมกับฮาวะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย อัลลอฮ์สอนนบีอาดัมความรู้จากนั่นจากนี่รู้นั่นรู้นี่ ถามนบีอาดัมนี่อะไรนี่นี่เขาเรียกว่าช้อนนี่เขาเรียกว่าส้อมนี่เขาเรียกว่าถาดตะปะซีนี่เขาเรียกว่ากระโถนนี่เขาเรียกว่าถังสอนทุกอย่างเป็นชื่อ แล้วหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ไปถามมลาอิกัตซึ่งมลาอิกัตมีความรู้เยอะมากแต่เป็นความรู้ที่อัลลอฮ์กำกับบอกเท่านั้นอะไรในด้านหนึ่งที่ไม่สอนมลาอิกัตจะไม่รู้ เพียงเพื่อจะท้าทายบอกกับมลาอิกะฮ์ว่าพวกแกเนี่ยที่บอกว่ารู้เยอะเนี่ยก็รู้เฉพาะข้าบอก แต่ส่วนหนึ่งที่ข้าไม่บอกแกจะไม่รู้จัก ยกแก้วขึ้นมาญิบรีนมลาอิกัตเหล่ามลาอิกัตช่วยบอกหน่อยซึ่งมีจำนวนมาก วามายะละมุจูนูดะฮูอิลลัลลอฮ์ไม่มีใครรู้จักไพร่พลของอัลลอฮ์ที่เป็นเหล่ามลาอิกัตความมากมายยกเว้นพระองค์เท่านั้น นี่อะไร มาเลาอิกัตบอกนั่นอะไรวะน่ะปรึกษากันทั้งทั่วปฐพีนี่ ทั้งฟ้าทั้งดินไม่รู้จักอาดัมนี่อะไรแก้วครับโอ้มาชาอัลลอฮ์อาดัมรู้ อ้าวแล้วก็พวกแกดูถูก นี่ความล้ำเลิศ นี่เขาเรียกว่าอัจฉริยะ ที่อัจฉริยะได้ใครสอนครับอัลลอฮ์สอน แสดงว่าในส่วนที่อัลลอฮ์ไม่สอนไม่รู้ และทุกวันนี้ที่เรามีความรู้เราต้องตระหนักว่าอัลลอฮ์สอนไม่ใช่ผมสอนไม่ใช่อุลามะไหนสอน นั่นคือหลักการที่พระผู้เป็นเจ้าสอนที่เราเรียกว่าฮิดายะห์ แล้วเมื่อสอนเรียบร้อยแล้วบอกมาเลาอิกัตนู่นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ มาเลาอิกัตยอมซีโรราบกอลูซุบฮานะกะลาอิลมะละนาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ยอมแล้วพวกเรา พวกเราไม่มีความรู้อะไรเลยยกเว้นสิ่งที่พระองค์สอนเราเท่านั้น หลังจากนั้นอัลลอฮ์บอกคราวนี้อาดัมลองโชว์หน่อยดิ กอลยาอาดามุอัมบิฮุมบิอัสมาอิฮิมฟะลัมมาอัมบะฮุมบิอัสมาอิฮิมกอลาอาลัมอะกุลละกุมอินนีอะละมุฆอยบัสสมาวาติวัลอัรฎ์วะอะละมุมาตุบดูนวะมากุนตุมตักตุมูน อาดัมโชว์นี่อะไร นี่อะไรญิบรีนนู่นน่ะอิสรอฟีน นี่อะไรนี่ไบติลมะมูรไบตุลลอฮ์เบื้องบนที่มลาอิกัตตอวาฟนู่นอะไรรู้หมดทุกอย่างเลย นี่อะไรนี่ผลไม้สวรรค์นี่เขาเรียกแอปเปิล อืม รู้หมดลิกัดไม่รู้ว่าเกิดมาก่อนสร้างมาก่อนก็ไม่รู้ ยอมแพ้พอยอมแพ้อัลลอฮ์บอกเลยสุญูดให้หมดเลยนะ สุญูด ผลปรากฏว่าเหล่ามาลาอิกัตทั้งโลกเบื้องบนมาลากูตเบื้องล่างทั้งหมดสุญูด อิลลาอิบลิส อาบาวัสตักบรวะกานะมินัลกาฟิรีนดื้อ เพราะบอกว่ายังไงก็ยังอวดตัวว่ารู้กว่าอยู่มาก่อน รู้ เป็นผู้รู้สอนคนไม่รู้มาเยอะ แล้วเรื่องอะไรจะไปสุญูดกับคนเพราะฉะนั้นใครมีลักษณะที่ยกตนข่มท่าน ความรู้สึกที่เข้าใจว่าการเป็นมุสลิมของตัวเองอยู่เหนือทุกคนเนี่ย มาผิดทางแล้วนี่คือนิสัยอิบลิสล้วนๆเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นเมื่ออิบลิสไม่ทำการสุญูดยังไม่พอฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์นะ ถึงได้มีมัคโลกเดียว ในสิ่งถูกสร้างทั้งหมดก็คืออิบลิสและชัยฏอน ซึ่งเป็นสมุนของมัน อัลลอฮ์ตะอาลาเลยอัปเปหิสาปแช่งมาตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงภาวะปัจจุบันในวันนี้แล้วเรื่อยไปจวบจนถึงวันแห่งการพิพากษา ไม่ได้รับการอภัยโทษเลย เวลาเราอ่านอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมเนี่ย ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากชัยฏอนมารที่ถูกอัปเปหิถูกสาปแช่ง เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้สาป ตั้งแต่วันนั้นมาเมื่อลงมาจากสวรรค์กับนบีอาดัมและพระนางฮาวะเพราะไปลวงให้เขากินผลไม้ ที่บอกว่ากินแล้วอมตะ จนกระทั่งอาดัมและฮาวะไปกินแล้วเสื้อผ้าหลุดหมดเลย หลอก เพื่อปองร้าย ต้องการทำลาย การเป็นศัตรูในวันนั้นที่ไม่ยอมสุญูดเนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ย สมรภูมิการรบเรากับมันวันนี้ยังไม่มีวันเลิกรา ยังไม่มีวันสิ้นสุด ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะเลย สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราทุกคนจนตำรับตำราบรรดาอุลามะต้องบันทึกมันไว้เป็นประวัติการที่เราจะต้องนึกอยู่ตลอด ว่าวันนี้เราลืมตาขึ้นมาในโลกดุนยาแต่ละวันแต่ละวันไม่ใช่ออกไปค้าขายนะครับ ออกไปทำงาน ขึ้นรถขับรถขัดรถขับรถขัดรถแล้วก็ขับรถแล้วก็ออกไปทำมาหากินแล้วก็กลับมาซื้ออาหารมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย แต่สิ่งที่ท่านจะต้องนึกว่าชีวิตของท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไร้ร่องรอย มันไม่ปรากฏตัว เป็นศัตรูน่ากลัว มีช่องทางการทำลายล้างชีวิตเราทั้งระบบ มีแสนยานุภาพที่ได้รับอำนาจบางส่วนที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ย แล้วสามารถทำลายชีวิตพลิกชีวิตเราให้กลายเป็นกาเฟรได้เลยทีเดียวในวันหนึ่ง แต่ที่ไหนได้ มันไม่เคยสงบศึกเลยเนี่ยท่านลองคิดดู เรากับมันรบกันวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่ได้ เลิกราแต่สิ่งที่เกิดมาก็คือว่าเกิดขึ้นมากับเรา เราลืมไปแล้ว ว่าชัยฏอนกำลังจะยุเราเรื่องอะไร